สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื่อนี้ <Cream nosso quarto> <R ud whatnot> มื่อนี้ขยวันเกิดวันที่สามสิบเดือนสามพันเก้าร้อยแปดสิบแต่ขอก็บคฮู้ก็ว่ายมาเกิดเดือนอีดีอีรอบปแต่ว่าตามพาสปอร์ตเนี่ยขอเกิดมื่อนี้คอยเดี๋ยมาจากซาลาวันเมืองซาลาวันแข็งซาลาวันอ่าตอนนี้อายุถ้าตามวันเกิดวันอายุสี่สิบสามแต่สมัยก่อนขอก็บคฮู้ก็กลยมขอเกิดเดือนนขอไปท้ามีพวยเม่ว่าพอคู่ค่อจะได้วันเกิดวันสัน กบ็บอกว่ามึงก็บอกเข้าไปในแม่เกิดวันที่สามิเดือนสามพันกรอยแปดิเขาบอกบาตามไปเนี่ยพอคอยขอ,อกบนะะบ,กกบเกูเนาะบ้านเราจะไม่กีเกะบูว่าเกิดเขา้าเจ้าเวลาเกิดเนี่ยเขาไปเขาไปเขียนใบสมรูขวนนะแต่ก่อนเดี๋ยวยโโะยจะไปสิเขียนว่าไปเสีสมรคู่อ่าเนี่ยไจะไปสเขียนว่าสนมันนี่พอเขาใหญ่ขึนมาเขาเยยประทงเยี่ยมมาธยุเขาไก,ก่หูแี้แท้ได้ว่าเขาเกิดวันทีเทไรเดือนไในเขาไจะหูเซ็เซนะ จากชีวิตคอยเตยังน่อยอย่างคอยกัไปอยู่กับลุงกับป้าว่าพ่อกัดที่กุกแม่กะเสียว่าสันสันวันนี้ไม่เ่ากาพย,ย์ไทยฝ่ายพิโยมลุงกับป้าแต่กะเอินลุงกับป้ากเกิดว่าพ่อว่าแม่ได้ผดียงเข้ามาเนาะเดี๋ยงเข้ามาตัวหน่อยจนใหญ่จน,จนใหญ่เป็นเบาคนนี้พอเกินพ่อเกิดแม่พอแก่ไม่นุนน่นอยู่กลุ่มสวรรค์ แต่ก่อนเิขายของเก่าขายของเออขายกระแซดแต่ตะกี t <t ้ขายแซดก็ขายเทปยังนั้นสมัยตะกี้ก็มีคนหูอยู่งเนาะพวกฝึกกะถือว่าดังอยู่เน๊ตจะทำไมจะอยู่สารบัตรเนาะพวกท่านได้๋จะเดินปั่นได้เนาะเจ้าครับบพวกปลาหมูปลาใหม่อยู่แถวละสองย่งปลาเป็นปลาขี่อยู่นะไอหูจากแถวละสองอ่าละสองสารบัตรคือรถดนะมีนักเป็นปลาขี่กันอยู่กูหมื่นของกระพูดเนาะมันก็สิเปลี่ยนแปลงไปหลายแต่เนาะ หลังจากนั้นอีพ่อแก้วเนี่ยก็ับแล้วมีโต๊ะสนุกเกอร์ก่อนแต่เกมโต๊ะสนุกเกอร์ข่อนเขาไปไปหามุ่งไปหามไปเฮี้ยนเขาไปไปเฮี้ยนแต่เมื่อเขาดินโต๊ะสนุกเกอร์เกมต้งเกมต้งด네 <screen> ินโต๊ะสนุกเกอร์หลังจากนั้นดินเก่งด้ว้ยอีสปะทอพ่อเนี่ยกระเพาขเขาไปแข่งเปิดมาออ้ยมอไก่ดินโต๊ะดินสนุกเกอร์เก่งเปิดกระเพาขเขาไปแข่งแข่ง ขาก๋าเห็น้าก๋อยเป็นยึกหน่อยากหมดคิดเงินนะทำมตะกอนเกมน่ะเกมนะเทไรเกมนะเกมนะสา0 0ยบาทเพิ่รกนะเพื่อกอไปดินโตเเขึกหน่อยยึกหน่อยมากเลยเพื่อสกินมันก่อนสกินมันก่อนตะแก่ยัวัวดีคือยังไะเพาขอไปไปแข่งพอแข่งแล้วขอศสนะได้ขอได้เงินเนเนียหมดแกเพื่อขายเงิน่อย พอให้เงินคอยกอบ่ฟหวยบมก็ดีใจได้ยังหน่อยเนาะกอล์ฟหวยผมก็ตั้งใจฟุ้เส้ฟุ้พอฟึกดินสนุกเกิดนะมันเดีวเขาไปตีอยู่ล่างห้าพาไปตีอยู่าง้าไปตีระง่ามเาสนะไปตีอยู่ปากเสือศสนาิภาเขาไปต่อเกีี่าแก้วาเขาไปแด้วอุบลต่อเทตเกมละห้ารยบาทสี่สิบปีทีเดียวนะห้าร้อยบาทตอ ตีจังไรกษณะตีจะได้กษณะพวกนี้มีแต่หนึ่งคนคนดียงจัดมากมาลงเกมกันอยู่สาลวันงเดี๋ยวก็ลงเกมแข่งขันบาสันๆางเพื่อนแข่งขันแข่งไปแข่งมาเกือบชนะเนี่ยคอยอะไรที่ซอง,ของขแข่งสาลาันงกับขั้นไพร์ตกีเจออรกบ็บอกมาเนเธอในเฟงเฟบุกบอกเนี่ยการ์ตม่ดม่ตุกีนะเดี๋วบอกคอยมาเน่อ่ากับมาบอกเรื่อง เดี่ยงเอียมก่อว่าเดี่ยงที่ว่ามันวี่วันเกิดนะอืออ่พุทก็บอกก่อเกิดเราเกิดวันที่สามสเดือนสามพันเกรอยแปดสิบเนาะแต่บอเขาว่าไม่ไงที่มาฮักกับยูคูบาเอเขาเกิดที่อีดีเขาเกิดนะเกิดที่อะไรกันเนี่บอกเขาเนี่ยสินนะเพาก็ที่ว่าสมัยตะกีปบาเท่าเนี่บ่มีบ่มีระบบปันใด สมมุติคร wat ัก mm. ็แล้แต่เพิ่นซั่นว่ามื้อนี้พ่นใหญ่ขึมาเฮาก็อยู่ฮูอีหลีเด้มื้อนี้ที่คั่นเกิด1980นั่นอีหลีอีหลีเอ่ออะพอขอออปีบ่ว่าซั่นบัดนี้พว่าเรียนปะรยนเนาะเียนขอบอีพ่อพ่ออย่าไปเียนอยู่เียจัน โซนเกอรเนาะเป็นังเงินเนเป็นทั้งเงินเอนพ่อแกวสารวัตรหลังจากนังห่วยขอกอยากไปแต้ขอก็ตื่นสามากขอก็ขึ้นรถขี <mel> <router> no ่รถลังไปหาไปหาเมถาม่เมถาสไซเม่าวไซว้าถ้่อขอขอบอมบอกเมถาวไซอยู่ปากเซแล้วไปเป็นข้เครื่องกองบุญยาคนนีเมถาไซยาไ่อยขยเครื่องกองบุญเปิขายข้ามข้สองบาทล้วกขายเงิน คนเจือแด้เงินกสิประมาณนะหลายพันบาทเด้หลายพันบาทสี่ห้าพันบาทแต่ท่ำสองบาทก็เจือได้ให้เป็นแดนให้คอยไปเฮียนอยู่เวียงจันท์เฮียนกนะสมแอ่แลังจากเฮียนสมแอ่สร้างการไฟววาสันซาจงเฮียนอยู่เวียงจันท์ขอกไปเพราะว่าเขาอยากไปเฮียนต่อหลังจากนั้นเฮียนนะมันจะมีคอร์สมั อยู่เมืองไทยเหมือนกันพาขอยไปพัทยาไปอยู่เมืองไทยไปอยู่เพื่อเสร็จไปฝึกงานอยู่พัทยานัทพี่น้องว่าเป็นนักสร้างสองแอรฝึกไปฝึกมากรับบุ้งผู้เนี่ยแจกตะกอนกัมมักผู้หญิงฝึกไปฝึกมาฝึกไปฝึกมากัมมักผู้ใส่มีแต่ผู้ใส่เชยหลังจากนั้นมาเขากลับไปเขากลับไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยออกจากบ้านแต่อายุ ประมาณเซอเอสเซอเอสไปอสาวปีรเนียออกเสบานมาจากทางอพยูต่ตางประเทศต่างประเทศแถวยุยโรปนี่นะกระบังมันเนี่ยจะขอบอกคมในใจนอยนึงเพราะว่าวันเกิดแต่กับ,บ่อแม่วันเกิดภาษาอังกฤษบอกเพื่อนมาเบิร์ดเดย์มาดิสโนเบิร์ดเดย์ เขาบอกได้หนึงเท่านั้นแหละบัดนี้เขาอยากบอกโหยังต่อไปหนี่งเดี๋ยวเขาเสีอธิบายฟังเธอรังอีกเขามีเถียงสิเลราเนี่ยมึงเธอเขออยากบากเราพอยกบอกอยากเล่าน้ำมึงเธอขอเก็บบูฮูเหมือนกันแต่อ้าวขาเกิดปีมากกับปีมากเกิดปีลิ้งกับปีลิ้งนะขอกระเทือามันเกิดปีหนึ่งขอจัดสองวันเกิดวาสั้นๆเกิดสองวันเกิดเนาะเดาแต้นึ่งแต่เขาคอยกิดกีฬเท่านี้แหละว่าสัน สุดสายมาส่วนหลายคนเขาเกิดเกิดเทธอนึงกระจายไปเกิดเทธอนึงเมืนบอกแต่คอยนะ่ะปีหนึ่งขอยมีวันเกิดสอง,อะะองอออสคืนแล้วกันนะครับก็มียังผู้ใดผู้ใดมีชีวิตคือขวอยึดมีมีมีแนวไรเนี่ยนะก็มาบอกนเรื่องเด็กกระซงมาบอกเนี่ยว่า จากอ่าข่วมฟันไปยังหน่อยเนาะแล้วจากเขาเขากลัวในใจมึงจะเขาโอ้เขาเป็นยังเนาะเขาจะสมัครผู้หญิงเขาจะสมัครผู้ชายแต่เขาปวดหัวเป็นยังสมัยตะกอนอิเมะถามเอาอินโมเบนอิแม่อีพ่อถามอ่ามึงจะขมัครผู้หญิงหด้อมาผู้ชายอีพอเกียรถามขมักผู้ชายก็ดีเหรอกูปวต้องเสียค่าดองขมักผู้หญิงกรูปวดเสียค่าดองเหรอห่วยมึงเถอะขอกับมึงเถอะขอกับเอาเมอเอาเอ่อแฟนมาเนาะ เต็มยิมากมนเถื่อขเอาเต้ผู้ท่ายมากเีวเพื่อนไม่เห็นข่อยมันดยมึงือมนเทือเพื่อนเห็นลายเถือนแล้วพกกระทางอมึงาผู้ยิ่งเลยะผู้เสียค้าดองข้ามัผู้ทายแต่ที่คุณปรงเสียค่าดองที่กับผมเกียววก็ขอขอขบอกเลนว่าเขาบูู้้เนี้ยว่าเขามไกลแต่ว่าขอผบ้ผู้ข่อยที่เคยมาขอมาผู้ญิ่งหือมาผู้ท่ายก็นหลังจากขอยู่แถวอยู่พัทยาขอเขาเขาเรียกไปู้้ว่าโอ้มันก็มีผู้ท่ายที่ปราจั มันหมดมันบมดจำเป็นว่าเขาต้องมาพี่หรือมาพุ่งใส่ไม่ถึงกับความบใจของเขาผมลองไปลองมาติดใจติดใจว่าพี่เดียวได้เสียเท่าเดี๋ยวแต่กวนเอากรบูเนาะอยู่บ้านนอกเนาะอยู่บ้านนอกว่าเขาจะมาพี่งยิงมาพุ่งใส่อีกพวกกับก็จะกุ้มแต่เขาเอาผู้หญิงนะครับเขาก็บอกเระบบันในที่ว่าเขาประมักหรือว่าจังไรหอกกระบูตัวเองคือกันอีกพวกเดี่ยวเอาไฟมาส่องสระเอาไฟมาส่องหนาดิ กำลังมียังกันอยู่คาแฟนกำลังมียังกันอยู่เปิดมุ่งออกมาไฟมาส่องหนาวจี้ส่องหนาวคับครับคับกรับกะบานเออมันจะไม่ยู่ยังอยู่นี่บอกผู้หญิงบอกแฟนเทานั้กคับคับบานอยู่ยังยูนี่กรับกับครับปนนะหลังจากนั้นไปอยู่ฮอตอ่ายูรอตปัทถาอยู่ไปยูมากอเลยคองขนพวกเตียงน้อยนึงเตียงว่าเออมาห้องมาผู้ชายเนอะเป็นยังไง จานะฮะกับมีแฟนเป็นเศร้าตา่างศาสตร์เนอะกับไปอยู่อยู่ต่างประเทศลาสันซ่าบอกไปว่ามาเดือดมันก็นยาวเนาะขอบอกคลิปต่อไปเดี๋ยวผมมันอยากจะบอกเรื่องมันเกิดมันนี่มันนี่จะแมกก้กระสีบอกเรื่องมันเกิดจะคล้องก็ฟังไปฟังมาก,กคิดว่าตัวเองเกิดปีดิ้งพอปีดิ้งดิ้งเฮตปีดิ้งเฮหตุังไรเนาะ ปีดิ้งหากับปีหาเป็นดิ่งดิ่งเนี่ยเป็นดิ่งแนว่ยอไรเป็นดิ่งฮันุมานบ่้ิ่งโทษมันมีหลายดิ่งขอาต่ที่ว่าขอเกิดปีดิ่งฮันุมานเอาครับฮิปแบบฮิดไปคิดมากเช่ซันคิดอะไรปีดิ่งสลัดรักแรมเด้ยคนปีดิ่งเด้อเอ่อพนักาคนเกิดปีดิ่งสลัดรักแรมหัวไหวหวานเท่านั้นเพิ่งไว้ว่าะฉันเท่าก่อนๆก็สลาดอยู่แล้วว่าเปลี่ยนหัวอยู่ วัฒนยมอยู่เนาะสมัยมูแต่ก่อนเนี่ยสมัยเฮียนนะครับพอเป็นดาวมหาเป็นดาวมหาไล่เป็นเป็นเป็นดาวในสมัยเฮียนนะขนาดเวลาซอเวลาเซ็งเนี่ยมูกับมักไกรน้ำเฮาเนี่ยสมัยกุมืเงนเนี่ยมูกับเด็ดีหลายคนเนอยู่บ้านเอาอยู่ซาละวันเนี่ยเป็นเจ้าแข้งเจ้าเมืองกขมีเป็นนักวิชาการกขมี่มูนะแต่สมัยก็สมัยเฮียนนะเขากับเขากับมักไกรน้ำเฮาอยู่